วัดชุมพร
ครับ เอาไปเลยที่ชุมพรนะครับนะนี่จังหวัดชุมพรครับปล่อยแถวปฏิบัติการจู่โจมตรวจค้นเรือนจำกรณีพิเศษเพื่อป้องกันปราบปรามยาเสพติดในเรือนจำนะเครื่องมือสื่อสารและสิ่งผิดกฎหมายต้องห้ามว่ามีอยู่ไหมนะครับ
อืมค่ะ
โดยนายนวรัตน์วงปีนเพชรนะครับนายอำเภอเมืองชุมพรปล่อยแถวปฏิบัติการจู่โจมตรวจค้นกรณีพิเศษเรือนจำจังหวัดชุมพรเพื่อป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเครื่องมือสื่อสารและสิ่งผิดกฎหมายต้องห้ามที่อยู่ภายในเรือนจำทุกชนิดโดยมีนายกฤษณาแก้วเทศนะครับผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยเจ้าพนักงานเรือนจำจังหวัดชุมพรทุนที่กำลังรวมกับมณฑลทหารบกสี่สี่สี่ตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองร้อยอาสารักษาดินแดนที่หนึ่งจังหวัดชุมพร รวมกำลังกันทั้งเม็ดเนี่ยสองร้อยทิพนายนะครับเข้าร่วมปฏิบัติการในการกวด
อืม
ครอบจู่โจม กวดคนกรณีพิเศษในครั้งนี้
อืม
ก็เพื่อให้ชาวชุมพรมั่นใจว่าภายในเรือนจำชุมพรเนี่ยปลอดรับมือซื้อยาเสพติดตามที่มีประกาศเป็นเรือนจำสีขาวครับ
อ่าค่ะแล้วก็การปฏิบัติการครั้งนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้แบ่งกำลังไปตรวจคนตามโรงนอนโรงฝึกต่างๆค่ะพร้อมทั้งซุ่มตรวจปัสสาวะ ของผู้ต้องขังกันซึ่งผลปรากฏว่าไม่พบยาเสพติดนะคะแล้วก็ไม่พบสิ่งของต้องห้ามทุกชนิดเพื่อให้ปัญหายาเสพติดหมดไปค่ะต้องจู่โจมตรวจคนเพื่อห้าสิ่งของต้องห้ามภายในเรือนจำอยู่เป็นประจำป้องกันและก็ตัดตอนเครือข่ายผู้ต้องขังจากเรือนจำค่ะไม่ให้มีการลักลอบหรือมีวายภายในเรือนจำโดยเด็ดขาดก็ให้เป็นเรือนจำสีขาวอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ
อืม
เป็นอีกหนึ่งการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะที่เข้าไปตรวจสอบในเรื่องนี้ค่ะป้องกันยาเสพติดกันและในเรือนจำ
ครับ ไม่รู้ว่าใช้ซี่มาร์คขนาดไหนในการทาเรือนจำเป็นซี่ข้าวนะ
อ่า น่าจะใช้ได้ค่ะ
อ่าก็สีข้าวนี่คือบริสุทธิ์ผุดพองและไม่มีสิ่งผิดกฎหมาย
อ่า ค่ะก็ยัง